สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ขอนแก่นน่าอยู่นะคะ วันนี้เมย์รับบทเป็นพิธีกรแทนตรงกุยค่ะ แต่วันนี้เมย์ไม่ได้มาคนเดียวนะคะ ยังมีพี่ออฟแล้วก็น้องแมมมอสมาด้วยค่ะ โดยครอบครัวขนาดเล็กของเรานะคะ วันนี้จะเป็นตัวแทนของทุกคนไปชมหมู่บ้าน Klever หมู่บ้านที่เขาว่ากันว่าเป็นนิยามของการค้นพบค่ะ โดย 90% นะคะของคนที่ได้เข้ามาสัมผัสโครงการนี้จะต้องตกหลุมรักอย่างแน่นอนค่ะ ตอนนี้นะคะที่ที่เมย์ยืนอยู่คือ Klever Park ค่ะ หรือสะพานที่สามารถมองเห็นทะเลสาบของ Lake นคราได้ คือวิวดีมาก สวยมาก บรรยากาศโดยรอบกับวิว 360 องศา คืออย่างกับอยู่เมืองนอกค่ะ ช่วงนี้โควิดไปไหนไม่ได้สำหรับคนที่มีบ้านอยู่ในนี้ ก็สามารถเดินมาที่ Klever Park ก็เหมือนได้อยู่ยุโรปเลยค่ะ จะว่าไปแล้วลองคิดดูนะคะว่าตอนเย็นๆที่พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน แดดคือไม่ร้อนแล้ว สามารถมาเดินเล่นหรือออกกำลังกายอ๋อเขามี Wi-Fi ให้ด้วยนะคะ คือดีมาก เผื่อคนที่ทำงานฟรีแลนซ์แล้วเบื่อเบื่อบรรยากาศในบ้านค่ะ โดยบ้านที่เมย์จะมาพูดถึงในวันนี้นะคะ มี 2 แบบแบบแรกคือทาวน์โฮมนะคะ บ้านแบบนี้ต้องรีบหน่อยค่ะ เพราะใกล้จะหมดแล้ว เป็นบ้านสไตล์โมเดิร์นยูโรเปียน เพดานสูงมาก มี 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ และยังมีชั้นลอยให้อีกด้วยค่ะ คิดดูค่ะว่าเพดานจะสูงแค่ไหน ซึ่งราคานะคะ ถูกมากเพียง 2.49 ล้านบาทเองค่ะ ส่วนอีกแบบนะคะจะเป็นหลังที่เมย์จะพาไปชมค่ะ เป็นบ้านแฝดที่กั้นผนัง2ชั้น ไม่รู้สึกว่าเป็นบ้านแฝดแน่นอนค่ะ โดยราคานะคะแค่ 3 ล้านบาทต้นๆเท่านั้นเองค่ะ สามารถจอดรถได้ 2 คัน และเขาทำกันสาดให้เรียบร้อยค่ะ โครงการส่วนใหญ่เขาจะไม่ทำให้ลูกค้าแบบนี้นะคะ แต่ที่นี่เขาทำมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ คือจ่ายแค่ 3 ล้านไม่ต้องเสียเงินเพิ่มอีกเลยค่ะ คุ้มมากๆ แถมมีซักรางให้ตรงข้างๆบ้านอีกด้วยค่ะ ไฮไลท์ภายนอกของบ้านคือหน้าต่างตรงนี้เจาะเป็นช่องรับแสงค่ะ ที่ใหญ่มากๆ และค่อนข้างสูงมากด้วยทำให้ลักษณะของบ้านแตกต่างกับที่อื่นอย่างชัดเจนค่ะ feel บ้านเหมือนยุโรปเลยอะค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะคะว่าข้างนอกเล่นใหญ่ขนาดนี้นี่ข้างในจะใหญ่ขนาดไหนค่ะ ป้าแมมเร็ว มากับมาเร็วครับ มาเร็ว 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 ว้าวเดินไหนจับมือหมาม่าหน่อยหมาม่าไปแล้วนะ หมาม่าไปแล้วนะหมาม่าไปแล้วนะหมาม่าไปแล้วนะเฮ้อ มาครับ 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 ว้าว มาดูสิ ว้าว สวยไหม เอ๊ะ ว้าว จะเห็นได้ว่าเขาตกแต่งไว้สวยงามมากเลยนะคะ ทุกคนถ้าเราตัดการตกแต่งที่สวยงามออกไปเนี่ยนะคะ จะเห็นได้ว่าบ้านเนี่ยมีการแบ่งสัดส่วนที่ดีมากเลยค่ะ ตรงนี้นะคะก็คือพื้นที่ส่วนกลางที่จะนั่งดูทีวี หรือนั่งเล่นกัน 3 คนพ่อแม่ลูกนะคะ หรือจะรับแขกก็ยังได้ ความกว้างของบ้านก็ถือว่าโอเคนะ วางโต๊ะกลางได้แบบมีพื้นที่เหลือๆ ต่อมาเป็นส่วนของโต๊ะกินข้าว ก็แน่นอนนะคะว่ากว้างพอสมควรสำหรับครอบครัวเล็กๆอย่างเรา วางเก้าอี้เด็กตรงนี้ได้สบายๆเลย ส่วนห้องตรงนี้นะคะจะเป็นห้องนอนของชั้น1ค่ะ หรือว่าใครอยากจะปรับเปลี่ยนตกแต่งให้เป็นห้องทำงานก็ได้นะคะ จะได้ความส่วนตัวไปอีกแบบหนึ่งเหมือนกันค่ะ แต่ถ้าเป็นบ้านแมมจริงๆแล้วนะคะ คงไม่มีเตียงค่ะ เป็นห้องแมมแบบไม่ต้องกั้นคอก ไม่ต้องกังวลว่าลูกจะคลาดสายตา นอนกลางวันหรือว่าเล่นทำกิจกรรมอื่นๆ ตรงมุมนี้ได้เลยค่ะสำหรับห้องรับประทานอาหารนะคะ วางโต๊ะทานข้าวได้ 6 ที่นั่งอย่างสบายๆเลยค่ะ และยังมีประตูบานเลื่อนนะคะ บานใหญ่สามารถเปิดไปข้างบ้านได้ด้วยค่ะ พอเดินเข้ามาสุดนะคะ ก็จะเป็นห้องครัวค่ะ ซึ่งสามารถทะลุเข้าไปโซนซักล้างได้ค่ะ ส่วนตัวนะคะเมย์คิดว่าห้องนี้เนี่ยเป็นไฮไลท์ของชั้นหนึ่งเลยค่ะ เป็นมุมที่เงียบแล้วก็สงบด้วย ใช่ไหมครับ โอ้ยเป็นไรลูกไหน แมมชอบโซฟาไหม หลังคาโปร่งแสงซีทรูด้วยอะทำให้ได้แสงธรรมชาติเต็มๆเลย แสงคือดีมากเลยนะคะ แมมน่าจะชอบมุมนี้ เพราะว่าที่ปีนโซฟาสนุกแน่ๆ แต่เหมาะมากสำหรับบางคนที่ทำงานที่บ้านอยู่แล้ว หรือว่าต้องกลับมาทำงานที่บ้าน เพราะน่าจะเป็นมุมที่สงบและรวบรวมสมาธิได้ดีทีเดียวค่ะ แถมรู้สึกอบอุ่นอีกด้วย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูชั้น 2 กันเลยดีกว่าค่ะ อ๋อ และตรงนี้นะคะทางโครงการนะคะเขาก็ได้ทำ partition ขึ้นนะคะ จะเห็นได้ว่าพอทำ partition แล้วก็แบ่งเป็นสัดเป็นส่วนขึ้นมาเยอะเลยนะคะ ส่วนตรงนี้ค่ะก็ยังมีห้องเก็บของไว้ให้เราสามารถเก็บของได้อีกด้วยค่ะ ซึ่งถือว่าใหญ่นะสำหรับบ้านที่จริงอาจจะใหญ่กว่าห้องเก็บของในบ้านเดี่ยวบางหลังอีกด้วยค่ะ เก็บของได้เยอะมาก รถเข็นเอยอุปกรณ์เด็กเอยโอ้ยแม่ชอบมากค่ะ ผ่านค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ขึ้นมาบนชั้น 2 แล้วนะคะ โหจะเห็นได้ว่าเพดานตรงนี้นะคะคือสูงมาก มันทำให้ดูโปร่งมากเลย ดูกว้างขวาง จากนอกบ้านที่ดูใหญ่มากแล้วเข้ามาในบ้านนี่คือดูใหญ่เข้าไปอีกค่ะ มีห้องนอน1ห้องกับห้องทำงานอีก1ห้อง และก็ห้องน้ำตรงนี้ค่ะ โอ้โห มีชั้นลอยตรงนี้ด้วยอ่ะ เดี๋ยวเราแวะไปดูห้อง Master Bedroom กันก่อนดีกว่านะคะ โอ้โห พอเข้ามาห้องนี้สิ่งที่สะดุดตาเลยก็คือหน้าต่างค่ะ หน้าต่างคือบานใหญ่มาก สาวๆที่ชอบแต่งหน้านะคะ แต่งหน้าห้องนี้ไม่มีหน้าลอยแน่ๆค่ะ และผ้าม่านที่ยาวขนาดนี้เนี่ยเขาแถมมาให้ด้วยนะคะ แค่ค่าผ้าม่านเนี่ยก็หลายหมื่นแล้ว ถือว่าคุ้มจริงๆค่ะ เดี๋ยวเราไปดูโซนห้องแต่งตัวกันดีกว่านะคะ ปกติแล้วนะคะ ถ้าตู้เสื้อผ้าเยอะขนาดนี้นะคะ จะมีเฉพาะแค่ที่บ้านเดี่ยวเท่านั้นค่ะ แต่ที่นี่คือสามารถเก็บเสื้อผ้าได้เยอะมากค่ะ Walk-in Closet ความฝันของสาวๆ ของแม่ๆที่เอฟเสื้อผ้าแมมมาแบบเยอะมาก ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์ของบ้านหลังนี้กันนะคะ ก็คือชั้นลอยนี่เองค่ะ ส่วนบ้านนี้นะคะ เลือกที่จะตกแต่งชั้นลอยให้เป็นห้องพักค่ะ ส่วนใครที่อยากจะตกแต่งเป็นห้องนั่งเล่นอย่างอื่นก็ได้ค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เมย์ก็พาชมรอบบ้านแล้ว เดี๋ยวเมย์จะสรุปให้ฟังนะคะ บ้านแฝดที่ผนังกั้น2ชั้นไม่เสียงดังแน่นอนค่ะ 2ที่จอดรถต่อเติมกันสาดให้เรียบร้อยแล้ว สวนขนาดพอดีพอเหมาะ และด้านหลังห้องครัวที่ต่อเติมให้เรียบร้อยเช่นเดียวกัน ร้อยทั้งร้อยต้องต่อเติมครัวอยู่แล้ว การต่อเติมจากโครงการมาให้เลยคือดีมาก โครงสร้างเป็นเนื้อเดียวกัน ไม่ทรุดแน่นอนค่ะ ทั้งหมดมี 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ชั้นลอยด้วยค่ะ รวมทั้งหมด 153 ตารางเมตร ที่ดิน 35 ตารางวาค่ะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ จ่ายเพียง 3.39 ล้านบาท คุ้มมากๆ เพราะได้ทุกอย่างที่ต้องการ ไม่ต้องมีต่อเติมอีกนะคะ ลองคิดดูดีๆนะ สำหรับคนที่หาบ้านอยู่ เพราะบางทีค่าต่อเติมไม่ใช่น้อยๆนะคะ และสำหรับคนที่อยากมาดูบ้านนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ วิธีเดินทางค่ะ วิ่งบนถนนเส้นมะลิวัลย์ มุ่งหน้ามาทางสนามบิน เจอแยกร8เลี้ยวขวา และตรงเข้ามาเพียง 400 เมตร จะอยู่ทางซ้ายมือค่ะ จ่ายเพียง 3.39 ล้านเองนะคะ คุ้มมากๆ แล้วก็ไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มเติมอีกเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ที่โครงการมีผ้าม่านให้ทั้งหลังอีกด้วยค่ะ และยังไม่หมดแค่นี้นะคะ จองในช่วงนี้ยังฟรีค่าใช้จ่ายวันโอนให้อีกด้วยค่ะ เรียกได้ว่าจ่ายแค่ 10,000 บาท ก็เป็นเจ้าของบ้านในฝันได้แบบสบายๆสำหรับวันนี้นะคะ เมย์น้องแมมมอสแล้วก็พี่ออฟก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ยังไงฝากโครงการ Klever ไว้ในใจคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะคะ และก็ฝากกดติดตาม YouTube Facebook และก็ www น่าอยู่ .co ไม่มี M นะคะ บ๊ายบาย
ขอให้ท่านเดินทางปลอดภัยครับ